รัสเซียยกทัพขนสารพัดอาวุธให้ไนเจอร์ ขณะ Wagner-หน่วยรบFaMa ถึงพื้นที่รบแล้ว ล่าสุด 3 ชาติพันธมิตรเทฝรั่งเศส จากกรณีไนเจอร์ได้ประกาศให้ฝรั่งเศสถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่ประเทศ แต่กลับมีความเคลื่อนไหวในการต่อต้าน โดยมีบางประเทศเข้าสนับสนุน ขณะที่ฝ่ายไนเจอร์เองก็มีพันธมิตรสำคัญที่เข้าช่วยเหลือด้วย ล่าสุดช่วงค่ำของวันที่ 6 สิงหาคม 66 มีความเคลื่อนไหวในไนเจอร์ จากการเปิดเผยข้อมูลของ Blockdit World Update ที่โพสต์ข้อความเผยแพร่ไว้ เวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมา รัสเซียได้แอบเจาะไข่แดงฝรั่งเศสและสหรัฐ ไปดึงชาติในแอฟริกาที่มี 54 ประเทศราว 80% มาลงนามข้อตกลงทางทหารกับรัสเซียไปเรียบร้อย แม้แต่แอลจีเรียและไนจีเรียขาใหญ่ก็ไม่รอด ฝรั่งเศสพยายามยุยงประธานาธิบดีตีนูบูผู้นำไนจีเรียประธานกลุ่มอีโควัสแอฟริกา โดยปล่อยข่าวกลองลวงว่าความน่าเชื่อถือของเขากำลังตกอยู่ในอันตรายในสงคราม ไนจีเรียจะเป็นเหมือนยูเครนแห่งแอฟริกากับรัสเซีย ดังนั้นเขาต้องนำกลุ่มอีโควัสไปทำหน้าที่เป็นแนวหน้าให้ฝรั่งเศสและนาโตที่จะมายืนเคียงข้างเสมอ บุกยึดไนเจอร์ในวันที่ 6 สิงหาคม 66 ไปเลย ไม่ต้องกลัวรัสเซีย กองทัพสหรัฐส่งเครื่องบินขนส่ง C-17A ขนอาวุธจากฐานแลมสแตนไปเยอรมนี ถึงประเทศเบนิน ติดไนจีเรีย เพราะรัฐบาลเบนินประกาศเป็นโปรสหรัฐพร้อมรับคำสั่งโดยมีเซเนกัล ไอวอรี่โคสต์โปรอังกฤษประกาศว่าพร้อมสนับสนุนกับอีโควัสบุกไนเจอร์ ขณะเดียวกันกองทัพฝรั่งเศสก็ดื้อแพ่งปฏิเสธที่จะถอนทหารออกจากไนเจอร์ และบริษัทสกัดแร่ยูเรเนียมโอราโนของฝรั่งเศสก็ประกาศจะทำเหมืองยูเรเนียมต่อไป ไม่สนใจคำสั่งรัฐบาลคสช.ไนเจอร์ โดยอ้างว่าฝรั่งเศสเคยเป็นเจ้าอาณานิคมมาก่อน ย่อมมีสิทธิ์ในดินแดนและทรัพยากรมากกว่ารัฐบาลคสช.และประชาชนไนเจอร์ พลเรือนชาวไนเจอร์ต่างกำลังเตรียมปกป้องดินแดนของพวกเขาอย่างแข็งขันด้วยระเบิดขวดค็อกเทลโมโลตอฟในกรณีที่กองทัพต่างชาติกลุ่มอีควัสและฝ่ายสัมพันธมิตรตะวันตกรุกรานไนเจอร์กำลังพิเศษFaMaของมาลีที่ควบคุมโดยครูฝึกทหารรับจ้าง Wagner รัสเซียได้เดินทางเคลื่อนกำลังรบไปถึงเมืองหลวงนีอาเม สมทบกับทหารไนเจอร์แล้วพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์หนักทางทหารเช่นเครื่องบินโจมตีอัลบาทอสจำนวน 6 ลำ เฮลิคอปเตอร์รบ Mi-24 และ Mi-35 รวมจำนวน 8 ลำ เฮลิคอปเตอร์ต่อสู้และขนส่ง Mi-117 จำนวน 8 ลำ อากาศยานโดรนโจมตีจำนวน 3 ลำ เครื่องบินลำเลียงพล Airbus C-225 จำนวน 2 ลำ ประธานาธิบดีอับเดลมาจิด เทบบูน ผู้นำแอลจีเรียขาใหญ่แอฟริกาเหนือโปรรัสเซียประกาศกล้าวว่า หากชาติกลุ่มเอควัสที่ฝรั่งเศสและสหรัฐหนุนหลังแทรกแซงทางทหารต่อไนเจอร์ จะถือเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อแอลจีเรีย และจะไม่ยอมให้เกิดขึ้นโดยเด็ดขาด จะใช้กำลังตอบโต้การแทรกแซงนั้น โดยยกกองทัพไปช่วยฝ่ายไนเจอร์ เพราะปัญหาต้องได้รับการแก้ไขอย่างสันติกองทัพแอลจีเรียได้รับคำสั่งให้เคลื่อนกำลังทหารรถหุ้มเกราะจำนวนมากและเฮลิคอปเตอร์ทหารไปยังชายแดนติดกับไนเจอร์รอรับคำสั่งตลอดเวลา ล่าสุดพบเครื่องบินขนส่งขนาดใหญ่ทางทหารของกองทัพรัสเซียขนสารพัดอาวุธจำนวนมากมาลงที่สนามบินในเมืองหลวงของไนเจอร์ เป็นเวลาไล่เลี่ยกันที่นักรบ Wagner และหน่วยรบพิเศษFaMaของมาลีมาถึง วุฒิสภาไนจีเรียยืนยันไม่อนุญาตให้รัฐบาลส่งกำลังทหารไปบุกทำสงครามกับไนเจอร์ นายดาอูด ยายา บราฮิม รัฐมนตรีกลาโหมของชาติ ฐานที่มั่นหลักของฝรั่งเศสในแอฟริกายืนยันว่าประเทศของเขาขอเป็นกลางไม่เข้าร่วมความขัดแย้งทางทหารระหว่างกลุ่มอีควัตและไนเจอร์ ส่วนรัฐบาลเบนินก็กลับลำดื้อๆขอถอนตัวจากการร่วมส่งกำลังไปบุกไนเจอร์เช่นกัน โดยอ้างเก๋ๆว่าสนับสนุนใช้ทางการทูต